ครับก็ขอเจริญพรนะครับคุณโยมทุกๆท่านเลยนะครับหลวงพี่นะครับพระสิทธินัทศรีลสุทโธนะครับประธานโครงการพลังงานสะอาดในวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้งนะครับนะก็ต้องเล่าก่อนว่าณตอนนี้นะครับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้งนะครับนะขาดแคลนนะครับไฟฟ้าในการที่จะใช้ภายในศูนย์เป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากบริเวณแถวนี้นะครับเป็นชุมชนเกษตรกรนะครับก็ไฟฟ้าที่จะเข้ามาในศูนย์นั้นก็จะเป็นไฟฟ้าแบบสองเฟสนะครับ ซึ่งทำให้ภายในศูนย์เนี่ยไม่มีไฟฟ้าในการใช้ที่เพียงพอนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องไฟตกนะครับ ตอนนี้นะครับก็เลยทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับที่เราใช้อยู่ภายในศูนย์ตอนนี้นะเกิดความเสียหายบางส่วนก็เสียไปแล้วนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยครับถ้าเรายังปล่อยให้เป็นอย่างนี้หลวงพี่มั่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่าเรายังต้องมีอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับเสียหายอีกเยอะนะครับหลวงพี่ก็จะมาเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมบุญโครงการพลังงานสะอาดนะครับหรือพลังงานโซลาร์เซลล์ด้วยกันนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่เราได้มานะครับเราก็จะติดตั้งบนนี้นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับทั้งหมดสิบหกแผงนะครับก็จะอยู่บนนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับนะเรามาร่วมบุญด้วยกันนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับในการทำโครงการพลังงานสะอาดโซลาร์เซลล์ในครั้งนี้ครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับโดยเราจะได้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับขนาดห้ากิโลวัตต์ด้วยกันนะครับก็คาดว่าน่าจะเพียงพอในการใช้เดี๋ยวรายละเอียดหลวงพี่จะใส่ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับขอบคุณมากครับโมทนาบุญกับทุกๆท่านครับ
นะครับส่วนในระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่เรานำมาติดตั้งในครั้งนี้นะครับก็เป็นระบบแบบ on grid นะครับณขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับก็คือสามารถทำงานได้แบบ สอง ระบบนะครับโดยระบบ on grid นะครับเราจะสามารถประหยัดไฟนะครับได้ในแต่ละเดือนประมาณถึง สามพัน บาทเลยนะครับ ระบบ on grid นะครับทำงานแบบสองระบบก็คือระบบแรกนะครับก็คือการรับไฟนะครับจากแสงพระอาทิตย์นะครับก็คือรับแสงพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ผ่านแผงโซลาร์เซลล์โดยมีตู้อินเวอร์เตอร์นะครับแปลงไฟนะครับจากกระแสตรงให้กลายเป็นกระแสสลับนะครับแล้วก็นำไฟนะครับมาใช้ภายในศูนย์นะครับส่วนระบบที่สองนะครับก็คือใช้ไฟเป็นระบบของการไฟฟ้านะครับต่อเข้ากับตู้อินเวอร์เตอร์เหมือนกันนะครับเราก็จะสามารถใช้ไฟได้แบบสองระบบนะครับจะทำให้เราช่วยประหยัดค่าไฟในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนได้เยอะเลยครับหลวงพี่เองนะครับก็ขอขอบคุณและก็อนุโมทนาบุญนะครับกับญาติโยมทุกๆท่านเลยนะครับที่ได้ร่วมบุญมาในครั้งนี้นะครับ